มากี่ทีก็ขึ้นเนาะเด็กๆชอบใช่ไหมคะ เด็กๆชอบขึ้นเคเบิลใช่ไหมเพราะว่าอะไร เห็นอะไร
เห็นเครื่องบิน
เครื่องบินด้วย
เห็นทะเล
เห็นทะเล
เห็นน้ำทางของทะเลแล้วก็เห็นคลื่น
เดี๋ยววันนี้เราก็จะเห็นอีก จะแนะนำว่าให้มาตอนเย็นๆหน่อยเพราะว่าร้อนนี่คือสุดยอดร้อนจริงๆ
เหงื่อแตกเดินไม่ไหวเลย
佢全水晶可以一個人喺呢邊想點拍就點拍。
เอา ได้สิ ขึ้นมาแล้ว
เราถึงแล้ว
ถึงอะไรเราเพิ่งจะขึ้น
ทะเลทะเลไทยที่นี่ทะเลสวยมาก
ตัวแสบวิ่งกับพ่อหนีแม่ดู ดูดูดู โหอากาศดีเนาะ
โอ้นี่คือคนขอพร
ใช่ธรรมดา เราก็อยากมาขอเหมือนกัน นี่ก็ถือว่าน้อยนะ